สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันค่ะ ปลาทอดนะคะปลาทอดปลาที่จับได้วันนั้นนะคะทุกคน น่าทานมากค่ะทอดกรอบๆนะคะทุกคน อันนี้แจ่วนะคะแจ่ว ใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะ อันนี้ก็เนื้อทอดนะคะทุกคน เนื้อวัวทอดค่ะ แล้วก็ผักสลัดนะคะ กินกับแจ่วไม่มีผักค่ะมีอะไรก็กินได้นั่นนะคะทุกคนแล้วก็ข้าวเหนียวเต็มกระติบนะคะทุกคนข้าวเหนียวร้อนๆอาหารอีสานบ้านเรานะคะ มาทานด้วยกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆน่าทานไหมคะ ปลาอร่อยมากเลยค่ะทุกคน กรอบอร่อยนะคะ ทอดกรอบๆ อร่อยมาก น่าทานไหมคะ อาหารอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ค่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแจ่ว ผัก เป็นอาหาร ที่ขาดบ่ได้ที่แซ่บที่สุด ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณ FC นะ FC น่ารักทุกท่านเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนำเด้อค่ะ จากนั้นก็ลงคลิปก่อนเด้อค่ะขอจบคลิปไปแค่นี้เด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone หลานมากค่ะอาเจอเจอ